สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ ที่ต้องบอกเลยว่า อบอุ่นหัวใจสุดๆ เรื่องของสองสาวน้อยหัวใจแกร่งจากอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ที่สู้ชีวิตจนวันนี้ได้มีโอกาสขึ้นเวทีหมอลำชื่อดัง เพชรลำเพลิน เด็กสองคนนี้คือ น้องน้ำหวานวีรญาอายุ 14 ปี และน้องฟ้าใสดาวิกาอายุ 13 ปี สองพี่น้องที่เติบโตมากับคุณตาและคุณยาย เพราะพ่อแม่แยกทางกัน
คุณตาคุณยายก็ต้องทำงานหนัก เก็บของเก่า ขวดพลาสติก ขายเลี้ยงดูหลานๆ
แม้จะมีชีวิตที่ไม่ได้สบาย แต่สองสาวน้อยไม่เคยบ่น ไม่เคยถอย ทั้งคู่มีความฝันอยากเป็นนักร้องหมอลำ เพราะเสียงหมอลำคือสิ่งที่ทำให้พวกเขายิ้มได้ในทุกวัน ระหว่างเรียนกศน ทั้งคู่มาเป็นแดนเซอร์ในวงหมอลำเพชรลำเพลิน เต้นไปยิ้มไปด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความสุข จนวันหนึ่ง ครูสอนในวงสังเกตเห็นว่าเด็กสองคนนี้ไม่ธรรมดา ทั้งน้ำเสียง ทั้งลีลาการรำ มันมีเสน่ห์บางอย่างที่โดดเด่น ครูเลยตัดสินใจพาไปสมัครเป็นนักร้องกับผู้บริหารวง และนั่นแหละครับ จุดเปลี่ยนของชีวิต เมื่อผู้ใหญ่บ้านพ่อมานพชัย และแม่พรอภิรดีเจ้าของวง ได้ให้โอกาสเด็กสองคนนี้ได้โชว์ความสามารถผ่านช่องหลักของวง เพียงชั่วข้ามคืน เสียงหวานๆของน้องน้ำหวาน และรอยยิ้มใสๆของน้องฟ้าใส กลายเป็นที่พูดถึงทั่วโซเชียล แฟนคลับเอ็นดูส่งกำลังใจให้กันแบบล้นหลามเลยครับ เด็กสองคนนี้ไม่เพียงแค่ร้องเพลงเก่ง แต่ยังเป็นเด็กกตัญญูที่อยากทำงานส่งเงินให้แม่กับตาและยาย เพื่อตอบแทนความรักที่เลี้ยงดูมา และนี่แหละครับ เรื่องราวจริงของสองสาวน้อยหัวใจแกร่งจากหนองวัวซอ ที่กำลังเดินตามความฝันบนเส้นทางหมอลำอย่างงดงาม ขอฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนหมอลำทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าใส ดาวิกา และน้องน้ำหวานวีรญา ให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นใจในเส้นทางศิลปินลูกอีสาน เพราะบางครั้งความฝันมันไม่ได้ไกลเลยครับ ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มต้น และไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ผมขอชื่นชมจากใจเลยครับ ขอให้สองสาวน้อยคนเก่งประสบความสำเร็จสมหวังทุกความ